ข่าวนี้จากจะไปที่เขาใหญ่
ใช่แล้วไปที่เขาใหญ่ขึ้นเขานะคะ
จะขึ้นเขากัน
ไปตรวจสอบที่ดินที่มีพบว่ามีการบุกรุกต่างๆนะ
จะไปกันที่สรรเสริญ อัจจุตมานัสเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.
ใช่ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะ บนเขาใหญ่ปัญหามันเยอะ
ใช่ที่ดินก็เยอะ
บุกรุกป่าสงวนของกรมป่าไม้
ค่ะ หลายหน่วย
บุกรุกที่สปก.ของสปก.
กระทรวงเกษตร อืม
เยอะนะไปกันที่คุณสรรเสริญ
เออ
อัจจุตมานัสเลขาธิการสปก.กันอีกวาระหนึ่งครับ
ปกนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์ครับ
โอเค
สวัสดีครับ คุณดนัยครับ
ครับขออัปเดตอีกอีกสักครั้งนะครับผมจะเริ่มกันที่ บ้านของสรยุทธ์วันนี้มันไม่ต้องพลางข่าวมันออกมาหมดแล้วนะฮะบ้านของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
ครับครับผม
บ้านของคุณสรยุทธ์เนี่ยมันอยู่ในโครงการที่มีชื่อว่าโครงการ Moon Dance ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
Moon Dance นี่จะเป็นโครงการ ทั้งบ้านจัดสรรที่ดินจัดสรรถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สรยุทธ์ไปซื้อที่แปดไร่ในโครงการ Moon Dance เพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ
ถูกต้องครับ
ในแปดไร่ของคุณสรยุทธ์ที่ซื้อจากโครงการ Moon Dance นั้นพบว่ามันมีนสามกอยู่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นนสสามกที่ออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เออสามห้าครับสามห้า
ใช่ไหมคะ
อ๋อสามห้านะฮะ
อ๋อ สามสิบห้านะปี
ครับสามห้าผม
สองพันห้าร้อย
สามห้า
ผมผมผมบอกคาดเคลื่อนไป
อ๋อไม่เป็นไรฮะสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อ๋อปีสามห้า นสสาม
เออณขณะนั้น สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยังเป็นที่ดินในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้
ใช่ครับใช่ครับ
กรมป่าไม้ยกที่ดินแถวๆนั้น
เป็นเป็นเป็นโครงการที่จำแนกป่าเขาใหญ่ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ชื่อโครงการว่าโครงการที่จำแนกป่าเขาใหญ่
ครับ ครับ กรมป่าไม้เพิ่งส่งมอบที่ดินตรงนั้นให้สปก.เพื่อทำการปฏิรูป สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ถูกต้องครับ
อืม
เมื่อได้รับมอบที่ดินมาสปก.ก็ทำอะไรไม่ได้เมื่อพบว่ามันมีนสสามกที่ออกก่อนหน้านั้นอีก
ตั้งแต่สามห้าแล้ว
ครับผมครับ
อ่ะหนึ่งปี
ครับผมครับผม
สังคมโฟกัสไปที่บ้านของคุณสรยุทธ์หลังเดียวแต่ที่จริงในมูนแดนซ์เนี่ยเยอะแยะเลยหลายเจ้า ในภาพรวมเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันมีปัญหาแบบเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับก็ ครับทั้งพื้นที่เนี่ยมีประมาณของโครงการหมู่แดนเนี่ยประมาณร้อยกว่าไร่ครับร้อยร้อยร้อย
พื้นที่เท่าไหร่คะโครงการนี้ค่ะ
ร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่ครับผม
ร้อยกว่าไร่มีปัญหาแบบเดียวกันหมดเลย
ตอนนี้ มีตอนนี้จะมีปัญหาน่าจะมีปัญหาทั้งโครงการเพราะว่า
น่าจะมีปัญหาทั้งโครงการ
เกี่ยวกับการออกเอกสารสิทธิ์ในในที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ผมผมก่อนคือตอนนี้ขณะนี้เนี่ยเอ่อจังหวัดเขามีคณะมาตรวจสอบ ของจังหวัดซึ่งมีท่านพลเอกสมสมสมหมายใช่ไหม
อ๋อพันเอก
ค่ะ
สมหมาย
สมหมาย
พัน
พัน
บุษบา
เอกสมหมายบุษบาค่ะ
เอกสมหมายท่านเป็นท่านเป็นประธานอยู่
ครับ
กองทัพภาคที่สอง
ครับ
ซึ่งเป็นการบูรณาการกันระหว่างทางที่ดินป่าไม้สปก.แล้วก็ปปท
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ไปตรวจสอบดู
ครับครับ
ตรงนี้เขาพบว่าจริงๆเป็นเป็นเรื่องของการเดินสำรวจที่แปลงใหญ่
อืม
ตามมาตรายี่สิบเจ็ด
อืม
ปีแห่งกรมกฎหมายที่ดินนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่ง การจะไปเดินสำรวจตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีมีมติ ของคณะกรรมการ จำแนก ที่ดิน นะครับ
ครับ
ป่าไม้ถาวรนะครับเป็นแรกออกมาก่อนซึ่งก็จะไป
อืม กรรมการจำแนกที่ดินป่าไม้ถาวร
ครับผม
อืม
คณะคณะกรรมการจำแนกที่ดินแห่งชาติครับ
อืม อ๋อจำแนกที่ดินแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะอยู่ในกรมพัฒนาที่ดินซึ่งมีมีมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะแนกป่าไม้ถาวรเนี่ยออกไปว่าจะจะจัดจะไปเป็นดำเนินการเป็นอะไรดี
อืม
ค่ะ
นะครับไปส่วนหนึ่งก็ไปเป็นอุทยานส่วนหนึ่งก็ไปประกาศเป็นเอ่อ ป่าสงวนส่วนหนึ่งก็จะมาเพื่อการจัดสรรให้กรมที่ดินไปจัดสรรมันก็จะมีกระบวนการส่วนหนึ่งก็ให้ส.ป.ก.ไปปฏิรูปที่ดิน
อืม อืม อืมอืม
อืม
นะครับมันก็จะมีกรรมการชุดนี้ก็จะเป็น
ครับ
เป็นเป็นคนพิจารณาว่าจะไปทำอะไร
ครับ ครับแต่
ซึ่งก็ไปดูมติตรงนั้นว่าเขาเขามีการจำแนกไหมหรือไม่อย่างไรครับ
อืม อืมดังนั้นดังนั้นสังหรณ์หรือสันนิษฐานกันว่าการเดินสำรวจเพื่อออกนสสามกในโครงการมูนแดนซ์ทั้งร้อยไร่ร้อยร้อยกว่าไร่นั้นเพิ่มข้ามขั้นตอนนะฮะเผลอๆจะจะไม่ได้มีมติคณะกรรมการจำแนกที่ดินแห่งชาติ
ร้อยกว่าไร่
ผมผมฝันอย่างนั้นนะผมฝันว่าเป็นอย่างนั้น
รองรับ
อืม
ฝันว่า
ฝันว่าเลยนะ
เออผมยังไม่ยืนยันแต่ผมฝันว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
แต่ แต่ฝันเป็นจริงเสมอคุณสรรเสริญ
เออไม่รู้ผมฝันอย่างนั้น
ความ เลขาสปกฝันว่าการเดินสำรวจเพื่อออกนสสามกในโครงการมูนแดนซ์ทั้งโครงการทั้งร้อยกว่าไร่ซึ่งมีสรยุทธติดอยู่ด้วยนั้นนะครับเป็นการเดินสำรวจเพื่อออกนสามกโดยไม่มีมติคณะกรรมการจำแนกที่ดินแห่งชาติรองรับว่ากันอย่างนั้นเถอะฝันอย่างนั้น
อืม
ครับ
ผมว่าไม่ผิด
ผมยังไม่ยืนยันผมไม่ยืนยันด้วยคือผมดูจากสถานการณ์ของรูปเรื่องพวกนี้
โอเคโอเค โอเค โอเค
เพราะผมผมเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ไง
โอเค
ครับผม
ทีนี้ที่ที่สำคัญที่สุดนะคือไปลงที่บ้านสรยุทธ์หลังเดียวมันก็ไม่แฟร์ต้องบอกว่าหลังอื่นในโครงการมูล
ทั้งโครงการ
ทั้งโครงการทั้งโครงการ
แดนทั้งหมด
ร้อยกว่าไร่เลย
ร้อยร้อยกว่าไร่นะ
ใช่ครับใช่
ร้อยกว่าไร่นี่เป็นปัญหาเดียวกันหมดใช่ไหมคะ มีนสสามกทั้งแปลงที่ออก
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อื
ปีสามห้า
เอาในเอาในรอบรอบรอบเดียวกันครับ
ม
อ๋อ
เอาละคราวนี้มาถึงโครงการคีรีมายารีสอร์ท
อืม
มีทั้งรีสอร์ทมีทั้งโรงแรมมีทั้งสนามกอล์ฟใช่ไหมฮะ คีรีมายารีสอร์ทเห็นว่าปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นอีกมันเป็นยังไงฮะ
คือโครงการนี้มีพื้นที่ประมาณพันกว่าไร่
พันกว่าไร่
อืมพันกว่าไร่ทั้งหมดนะ
นะครับทั้งโครงการ พันกว่าไร่ครับ
อืม
เออโครงการเนี่ย จากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็น
ครับ
เดิมผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวร
เดิมเป็นป่าไม้ถาวรครับ
ป่าไม้ถาวร
น่าจะเป็นคิดว่าเป็นป่าไม้ถาวรขณะเดียวกันเนี่ยเออกรมที่ดินก็ไปเดินสำรวจ
อือหืออือหือ
ปีหนึ่งเก้า
อืม
ปีหนึ่งเก้า
ค่ะ
ออกออกนสามนสามในปีหนึ่งเก้า
ออกนสามนสามกอืม
ส่วนหนึ่งนะครับจำนวน
กรมที่ดินไปเดินสำรวจปีหนึ่งเก้าเพื่อออกนสสามกบางส่วน
ใช่โดยมาตรายี่สิบเจ็ดปีเหมือนกัน
อืม
นะครับต่อมาก็คือว่าต่อมาเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งอาจจะในพันไร่เนี่ยอาจจะไม่ไม่ทั้งหมดที่เป็นเป็นปัญหาอย่างนั้น
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งมาจากการขยายเขตนิคม นิคม
ผมสร้าง
ตนเองลำตะคอง
สร้างตนเองของกรมส่งเสริม
ตนเองลำตะคอง
ครับขยายมาโดยโดยอาศัยมติจังหวัดขยายพื้นที่เข้ามา
สหกรณ์ใช่ไหมคะ
อืม
พอขยายพื้นที่มาเขาก็ไปจัดสรรตามพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทางกรมประชาสงเคราะห์เดิมเนี่ยเขาจะออกเอกสารนคสามให้
ครับ ครับ
อืม
นคสามอืมครับ
พอนคสาม ครับผมพอนคสามเนี่ยมันทำให้สามารถไปออกโฉนดได้
ต้องทิ้งไว้ห้าปีไปขอออกโฉนดได้อืม
ใช่ครับต้องครอบครองทำประโยชน์ครบต่อเนื่องห้าปีก็ไปออกโฉนดได้
อืม
สุดท้ายก็มีการออกโฉนดแล้วก็เปลี่ยนมือมาที่
อืม
เป็นส่วนมาผนวกเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
อืม
สิริคีรีมายาครับ
คีรีมายารีสอร์ทอืม
คำถามก็คือการออกนคสามของนิคมสร้างตนเองลำตะคองนั้นเขาว่ากันว่าบางส่วนมันลุกล้ำเข้ามาในที่สปกจริงหรือไม่
ใช่ครับ ครับลุกเข้ามาครับลุกเข้ามา
เพราะแสดงว่านสามนคสามนั้นทับที่ส
ลุกเข้ามา
ที่สป
ปก ส่วน
เอ่อทั้งหมดเอ่อจริงๆที่ขยายมาพื้นที่ก็ก็ขยายเข้า
เยอะไหมคะ
ค่อนข้าง น่าจะพอสมควรนะครับ
อืม
โอ้ปัญหาเดียวกันกับที่เชิงง่อนผาเขาหนองเชื่อมเลยนะฮะที่มีการออกนคสามทับที่ทหารนั่นนะครับ
ครับครับครับ
ปัญหาแบบเดียวกัน
ครับผมครับ
โอ้แสดงว่าคีรีมายารีสอร์ทพันกว่าไร่เนี่ยปัญหาที่หนึ่งเราเจอเลยก็คือนสสามกที่ได้มาเมื่อปีหนึ่งเก้านั้นนะฮะเป็นการเดินสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์โดยมีมติคณะกรรมการจำแนกที่ดินแห่งชาติรองรับหรือไม่ต้องไปสืบ
ครับผม
ปัญหาที่สองก็คือ ที่บางส่วนของมายานั้นเอกสารสิทธิ์ที่ได้นั้นมันแปลงสภาพมาจากนคสามแต่พบว่านคสามเนี่ยมันทับที่สปกอยู่
นคสาม
ครับผม
ก็เป็นสองเด้งเป็นสองปัญหา
ครับผมผนวกเข้าไปเป็นโครงการเดียวครับ
โอ้
อืม
โอ้ตาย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 โบนันซ่าผม
ตอนนี้ตอนนี้คณะจังหวัดซึ่งมี พันเอกสมหมายเนี่ยท่านก็
ครับ ครับ
กำลังกำลังเข้าไป
ครับ ครับ
เอ็กซเรย์
อืม
พันเอกสมหมายกำลังเข้าไปที่คีรีมายานะฮะ
ตอนนี้ ดูดูทั้งสองโครงการแล้วครับเข้าไปดู
โอเค
อ๋อเข้าไปในพื้นที่แล้ว
เอาละครับ
แล้วก็รอรอฟังผลอยู่ครับ
โอ้ยนี้ก็ฝันร้ายแล้วคุณสรรเสริญฮะ
สงสัยผม
ปัญหามันซับซ้อนปัญหามันหมักหมมเนี่ยยอดภูเขาน้ำแข็งมันเริ่มโผล่แล้วประเดี๋ยวก็คงได้เห็นอะไรกันอีกเยอะโบนันซ่าผมไม่ถามเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วล่ะยังไงก็ต้องเช็คบิลสนามแข่งรถนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
อืม
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณสรรเสริญนะฮะ
ครับผมครับผมมากครับคุณดนัยครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อมรรัตน์ครับ
เลขาการสปกนะคะคุณสรรเสริญ
โอ้
อัจจุตมานัสค่ะ
โอ้ สุดยอด
อืม
สุดยอด
อ่ะถอยพักกันสักครู่ค่ะ
อ่ะพักสักครู่ฮะ